ท่านผู้ชมในห้องส่งนี่คือลมหายใจของพวกเรา
ครับผม
บางทีไม่ขำก็ถูกบังคับว่าต้องขำมันครับ คนละ300นั่งแท็กซี่กลับจะเหลืออะไรไม่ต้องกลัวนายก
วันนี้นายกสมาคมตลก
เพิ่มให้คนละ500 500รู้จักชื่อจริงนามสกุลจริงยัง
โอ้โห นี่ บอกมาเลย
ชื่ออะไรครับ
โอบะโต
คุณผู้ชมค่ะที่ยืนหัวโดกันอยู่อย่างนี้นะคะ
ครับ เพราะว่า
เขาพร้อมที่
ทำไมยืนหัวโดกไปค้ำหัวปุ๋ย
โอ้ย
ให้เกียรติน้องเขาหน่อยน้องก็เป็นผู้หญิง
หรือจะเอา
ได้มาถาม
อ้าว
เดี๋ยวดูถาม
เอาปะล่ะ
แน่แน่ กาวเปล่า ปุ๋ยผักตรงไหนนะ
นี่อยากจะบอกให้ชายเตะชายอะลูกผู้หญิง เตะชายเตะหญิงเนี่ยลูกผู้ชาย
ให้เกียรติน้องเขาหน่อย
ไปพบกับเขาเลยค่ะตลกนักเลงโอบะเสียงเนอ
สวัสดีครับท่านผู้ชมเนี่ยเราต้องไหว้เลยนะท่านผู้ชมเนี่ยผมบอกให้
เรา
ท่านผู้ชมในห้องส่งนี่คือลมหายใจของพวกเรา
ครับผม
ขาดท่านผู้ชมในห้องส่งพวกเราจะอยู่ได้อย่างไรกัน
บะ
จะเล ทำจนขนาดนั้นนะผมถามคนดูนี่พ่อแม่พี่เหรอ
ไม่เลทำถูกแล้วล่ะบะ ที่นั่งดูพวกเราอยู่เนี่ยรวมอายุประมาณ 70,000 กว่าปีเลยนะผมว่านะ
ไม่คือคนดูเนี่ยคือเป็นผู้มีพระคุณ
ถูกต้องพี่เล
ครับ
ถ้าไม่มีคนดูจะมีพวกเราได้ยังไง
ใช่
มันไม่มีพวกเราหรอก
ศิลปินจะสร้างผลงานขึ้นมาได้ก็ต้องอาศัยคนดู
ใช่
ถ้าคนดูไม่เชียร์พวกเราไม่ปรบมือพวกเราเนี่ยมันจะเป็นยังไงพี่
เราก็หงอยนี่ครับ หงอยเป็นไก่โดนกะลีกินเลยนะครับ แล้วที่มานั่งอยู่ตอนเนี้ย
ทำไม อ่ะฮะ
รถสุขาหนีกลับไปแล้ว
แล้วเนี่ย มานั่งปรบมือกันเฮวเฮวบางทีไม่ขำก็ถูกบังคับว่าต้องขำมันครับ คนละ300นั่งแท็กซี่กลับจะเหลืออะไร ไม่ต้องกลัวนายก
วันนี้นายกสมาคมตลก
เพิ่มให้คนละ500 500
โอ้โห นี่นายกสมาคมตลก
นี่ รู้จักชื่อจริงนามสกุลจริงยัง
บอกมาเลย
ชื่ออะไรครับ
โอบะโอชา
ดีดีพี่ดี
เฮ้ย เฮ้ยปุ๋ย
ดีดีมากเลยพี่
อะไร
ทำไมเข้าเร็วนี่เพิ่งยิงไปมุกเดียวยังไม่ได้สาดเป็นแม็กเลยเนี่ย
โอ๊ยพระคุณพระสุกระหม่อม
ผมนึกว่าพี่
โอ้โหถ้ามุกนี้ออกมาแล้วหาครื่น
เอาพี่เอาเลย
อะไรนะ ไม่เป็นไรมันแป๊กแล้วก็ไม่เอาแล้วนี่
อ่ะปรบมือให้กับพี่โอบะและคณะด้วยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับผม
จะไปไหน
ไปคิดมุกต่อดิเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเล่นอะไรเหรอ ไม่คิดมุกไงล่ะ
เป็นยังไงครับชอบกันไหมครับอย่าลืมนะครับถ้าชอบแบบนี้กด Subscribe นะครับกดไลค์แล้วก็กดแชร์ถ้าจะให้ดีนะครับกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดความสนุกแบบนี้ครับ